หญิงสาวคนหนึ่งกำลังยืนรอรถบัส แต่ทันใดนั้นก็มีรถบัสปริศนาคันหนึ่งโผล่ขึ้นมา และเธอก็ถูกสะกดจิตและก้าวขึ้นไปบนรถบัส แต่รู้ตัวอีกที ตัวเองก็มายืนอยู่หน้าบ้านแล้ว วันรุ่งขึ้นจึงเอาไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง และเพื่อนก็บอกว่านั่นคือแฟนทอมที่คอยสะกดจิตผู้คน พอถึงตอนเย็นทุกคนก็เลยไปยืนรอที่จุดรอรถบัสที่เดิม แล้วรถบัสคันนั้นก็โผล่มาจริง ๆ และเธอก็โดนสะกดจิตอีกครั้งและขึ้นรถไป แต่ครั้งนี้พระเอกได้ตามขึ้นไปด้วย และรถคันนั้นก็หายวับไป และมาส่งพวกเขาที่โลกกระต่ายที่มีครอบครัวกระต่ายที่ใจดีอยู่ แต่พอกินข้าวในโลกนั้นก็ถูกสะกดจิตทันที รู้ตัวอีกทีก็มาอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิม แต่วันต่อมาเธอก็เล่าว่าเธอไม่ค่อยถูกกับครอบครัว และเรื่องครอบครัวนี้ทำให้พี่สาวของเธอหนีออกจากบ้านไป ซึ่งแฟนทอมใช้ประโยชน์ในการพาเธอไปในโลกที่มีครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุข เย็นวันนั้นก็เลยมายืนรอที่จุดเดิมอีกครั้ง แล้วก็ถูกพาไปโลกกระต่าย แต่ครั้งนี้พระเอกได้สติและช่วยเธอออกมาจากการถูกสะกดจิตได้ และพ่อแม่กระต่ายก็เชิญชวนให้เธอมาเป็นลูกสาวของเขาจริง ๆ เพื่อที่เธอจะได้มีความสุขในโลกแห่งนี้ตลอดไป ซึ่งเธอก็ยินดีที่จะไปทำให้พระเอกได้พูดเตือนสติเธอ แต่เมื่อเสียงของพระเอกดังขึ้น เธอเริ่มร้องไห้ ความทรงจำที่เคยเจ็บปวดค่อยๆ กลับมา จนท้ายที่สุด เธอก็เลือกกลับไปโลกเดิม และไปปรับความเข้าใจกับครอบครัวได้สำเร็จ และเพื่อนๆล่ะ ถ้ามีโลกที่มีแต่ความสุขอยู่จริง เราจะเลือกอยู่ในนั้นตลอดไปไหม